สวัสดีครับ AN STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ก็มาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับให้กับน้าๆของเราได้รับชมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็หลากหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับผม ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะ นี่มีทั้งหมด 8 ใบนะครับมีเข้ามาทั้งหมด 8 ใบอ่ะ งบรากหญ้าเลยนะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ใบละ 500 เองนะครับผมตัวนี้ย้ำว่าเป็นไม้อัดแท้นะครับใบละ 500 บาทเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงนะครับ 18 นิ้ว E Euro PA นะครับผม มีอยู่คู่หนึ่งนะครับสำหรับ E Euro PA ตัวนี้ 18 นิ้ว ตัวนี้ก็เปิดราคาไปที่ดอกละ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาท ขนาด 18 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นลำโพง 12 นิ้ว นี่ดอกเดิมๆสวยๆนะครับผมยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับ ดอกใหม่มากนะ ตัวนี้ก็เอาไปที่ดอกละ 550 บาทนะครับดอก 12 นิ้ว ดอกละ 550 บาทนะครับ สภาพสวยนะครับ ดอกใหม่เลยนะครับ E Euro 1450 นะครับ 18 นิ้วนะตัวนี้ 18 นิ้ว ด้านนี้จะเป็นสายสัญญาณนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นสายที่ต่อจากโทรศัพท์ต่อจากคอมนะครับเข้า mix นะ นี่ก็มี XLR นะครับผม ทั้งหมด 10 เส้นนะครับนี่ มีทั้ง jack phone XLR นะครับผมชุดนี้ก็เอาไปที่ 650 บาทนะครับสายสัญญาณนะครับผมชุดนี้ 650 บาทนะคุ้มมากนะ สายสัญญาณนะครับท่านใดที่กำลังหาสายสัญญาณไปใช้งานนะครับ เอาไปที่ 650 บาทนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นตัว ขอบมุมลำโพงอะครับนี่ สำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ 32 ตัวนะครับ ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปที่ 150 บาทนะครับ ชุดนี้ 150 บาท 32 ตัวนี่แหละนะครับ ขอบมุมตู้ลำโพงนะสำหรับท่านที่ ตีตู้ลำโพงใช้เองนะครับ หาขอบมุมไม่ได้ หรือต้องการหาใช้งานนะครับผมตัวนี้เอาไปที่ 150 บาทนะครับ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ32 ตัวนะครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นดอกลำโพงนะครับ 18 นิ้วโครงหล่อของนาโนวานะครับ รหัส NV 1844 ตัวนี้มีอยู่คู่หนึ่งนะครับผม 18 นิ้วโครงหล่อ ตัวนี้ก็ ดอกละ 1,550 บาทนะครับโอ้ย สวยมากนะครับผมตัวนี้ดอกละ 1,550 บาทนะครับ สุดคุ้มนะครับราคานี้ นี่1,550 บาทนะครับ 18 นิ้วโครงหล่อนะครับ 1,550 บาท ด้านนี้ก็จะเป็น 18 นิ้วเหมือนกันครับ แม่เหล็กขนาดใหญ่มากนะตัวนี้นะ แม่เหล็กใหญ่นะครับผม นี่ตัวนี้เอาไปที่ 1,450 ต่อ 1 ดอกนะครับผมดอกละ 1,450 บาทนะครับ 18 นิ้วนะครับผมแม่เหล็กขนาดใหญ่เลยนะครับผม น่าจะใหญ่กว่านาโนวาด้วยซ้ำไปนะครับ ดูแม่เหล็กนะ นี่นาโนวาดอกละ 1,550 บาท ตัวนี้ดอกละ 1,450 นะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว อันนี้ก็ 18 นิ้ว ด้านนี้ 18 นิ้วนะครับของ PA 1,450 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 12 นิ้วก็สวยนะครับผมสภาพใหม่นะครับ ดูหน้าผ้าเลยนะตัวนี้ก็ 550 ต่อ 1 ดอกนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตู้ลำโพงนะครับผม ไม้อัดแท้ นะครับเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เทอร์โบไม้อัดแท้ ไม้อัดแท้เลยครับ นี่ ไม้อัดแท้นะครับผมใบละ 500 บาทนะครับ ตู้ลำโพงสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับผมตัวนี้ 18 นิ้วไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับเอาไปที่ใบละ 500 บาทนะครับมีทั้งหมด 8 ใบนะด้านนี้อีก 4 นะครับด้านนี้อีก 4 ใบ ด้านนี้อีก 4 ใบนะครับ ตัวนี้มันย้อนเสียงนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ มีทั้งหมด 8 ใบนะครับผมตู้เทอร์โบนะครับนานาท่านใดหาใช้งานนะครับ ใบละ 500 บาทนะครับไม้อัดแท้ นี่ประมาณนี้นะครับผม คุ้มนะครับราคานี้สุดคุ้มเลยนะครับตู้ลำโพงสำหรับคนงบน้อยนะ ใบละ 500 บาท ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ประมาณนี้ไล่เรียงราคากันนิดนึงนะครับดอก PA E Euro ดอกละ 1,450 บาทนะครับมีอยู่ 2 ดอก ดอก 12 นิ้ว ดอกละ 550 นะ ชุดสายสัญญาณนะครับผม ชุดนี้ 650 บาทขอบมุมตู้ลำโพง 150 บาท นาโนวาดอกละ 1,550 ดอก 18 นิ้วตัวนี้ดอกละ 1,450 บาท ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเช้านี้อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ให้กับน้าๆของเราได้รับชมกัน นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ AN Studio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ